ไป เราจะไปใส่บาตรกัน เฮ้ย หนาวหนาวหนาวพี่น้อง ยามมื้อเช้า ตัง นักเลงแฮงเลย เดี๋ยวเพิ่นก็มา
ควันออกปากเลย
<laughs> หนาวแฮง <laughs> เย็นแฮงหลายมื้อนี้ ไป เราไปใส่บาตรนะคะ จอดอยู่นี่
จอดรอ
<laughs> เราพาอาจารย์ มันจะมาง่ายบ่ ไปไสล่ะนั่น ฮะ หาหม่องเล่น หาหม่องเล่นถ่าซ้ำอาจารย์มา <laughs> เออ อีกแล้ว เอ้ย หนาวหนาวหนาว ท่อ บ่ ท่อประปาเพิ่นนี่นะ เย็นเย็นเย็น หนาวบ่ อุ้มหนาวบ่ โอ้ย หนาว หนาวหนาว เย็นเย็น นี่คุณนาย
ควันออก
ควันออกปากเลยเหลียวหนาว ถามเบิ่งคุณนาย เออ คุณนาย บรรยากาศยามเช้านะคะ เราใส่บาตร <laughs> เด็กน้อยถามกันแล้ว ถามกันแล้ว ถามตังเบิ่ง ถามผู้ใด ถามพี่ป้าย เออ หวัดดีจ้า
เห็นมือ
เด็กน้อย เด็กน้อย รอนะคะ รอพระอาจารย์แป๊บหนึ่ง หาไผดีเนาะ หาพี่ไป หาตังเนาะ จ่มบ่เซาเลย จ่มบ่เซา จ่มแต่เช้าเด็กน้อย อุ้ย เย็นแฮงเนาะ อยู่พุ้นเย็นบ่
อาบน้ำเสีย
เออ อาบยามเช้าเลย เออ ถามเบิ่งพี่ปายหนาวบ่ อุ้มหนาวบ่ หืม หนาวบ่ หนาวบ่
มึงหมอก ให้มึงหมอก แรงนะ
หมอกหลายแล้ว โอ้ย โอ้ย อยากนั่งคือพี่ป้าย <laughs> อยากนั่งคือเขา ฝุ่นมาแล้วเป็นขบวนเลยเธอนี่ มาแล้วนะคะ พูน ฮะ โอ้ย มาแล้ว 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 พระอาจารย์มาแล้ว เสียงตดไหม เฮ้ย เฮ้ย
ต้นเหม็นอีก ต้นเหม็นอีก
มาแล้วนะคะ แก๊งพี่บัว เจอแก๊งบ้านอุ้มนะคะ เฮ้ย ไป เฮาไปยืนแยกถ่าเลย
แยกนี่
แยกเนี่ยนะ เอาเต็มถนนเลยเฮา ใส่บาตรยามเช้านะคะ รอหม่องแยกนี่ละเฮา หนาว หนาว เออ เออ ใส่บาตร มารอใส่บาตร นั่งลง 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 หลาหมาที่อันนั้นกระตาเขาเด้อนะ ยกขึ้น ยกขึ้น มาแล้ว มาแล้ว ลุกขึ้นมา ไป ลุกขึ้น เออ เอาข้าวใส่นำละ
วัว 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 จกเดียววัว วัวสายจกก็วัว จกอย่างเดียว
ผู้บ่าว
อะไรเนี่ย บนอะไรนะ บนอะไร ฮะ อะไรละคร
เดิน
ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ
บ้านมิ่งก็กลับบ้าน
จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา อภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง
ดู ดู ดูวัว ดู ดูวัว
เอ้ย หนาว
เย็นเลย
หนาว หนาว หนาว
ยังออกบ้านมิ่งมากลับบ้าน อุ้ม อุ้มวะ อุ้ม อุ้มเร็ว
อุ้มค่ะ พี่ป้ายอยู่ไปกับแม่ไหมลูก อุ้มจะไปกับใคร อุ้มจะไปกับแม่ อุ้มจะไปกับพี่ป้าย หาแม่มาแล้ว หาแม่มา
เอ้ย
หาใคร
หาใคร
หาพี่ป้าย โอ้ แม่อยู่นี่
ไปบ่นี่ ไปนำพี่บัวบ่นี่ ทอ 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 บ่ไปเลย มา ตั้ง ไป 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 เร็ว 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 เอาเร็ว เร็ว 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 ไป หาใคร คิดถึง คิดถึงหมดเลยใช่ไหมนี่ ฮะ คิดถึงหมดเลย คิดถึงหมดทุกคน
กินของแท้
เอาไม่คิดถึงพี่ป้ายเลย ลืมแล้ว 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 <laughs> เออ เออ อยากซ้ำกันเด้เนาะ เออ เอาเด้อ โชคโชค
พร้อมยัง
อ๋อ
เราจะวิ่งตามพี่บัวไป
เออ ไปไหม ไปไหม
สอง หนึ่ง สอง
ไป ไปเป็นขบวนเลย
จะไปอยู่บ่
เข้าไปเดี๋ยวเข้าไปไกลแล้ว
ดักไว้แล้ว
เฮ้ย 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 โอ้ย
บายบาย
ไปเท่าไหร่ คิดฮอดไผนี่ คิดฮอดผู้ใด คิดฮอดพี่ป้าย ตาย ตาย
อะไรเนี่ย
เฮ้ย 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 เฮ้ย
เครียดไปเหรอ
ไป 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 เออ
เครียดให้เราอีก
หาพี่ป้ายแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว
ขาดมีตัวเดียว เพราะว่านางวิ่งมาก่อน ไอ้วีชัยอ่ะ มีอันนี้ครบเลย ครอบครัว
แล้วนี่ส่งให้หน่อยเด้อ
สวยมากเลย ถ่ายตอนไหน อย่างละ ต้นมะยม
ลูกละ 20
ลูกละ 20 โอเค สวยมากเลย ส่งให้ด้วย จะโพสต์ ไป ไปกลับบ้าน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ฝากกดแชร์กดไลค์นะคะ เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวอุ้มบุญ หักไปแล้วหนึ่งต้น ต้นบักยม สวัสดีค่ะ